สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สุนารีเปิดใจเสียงสั่น เส้นทางความรัก 7 ปี เจอผู้หญิงให้ท่าสามี วาวเตอร์ ต่อหน้าต่อตา เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองมากสำหรับลูกทุ่งสาวชื่อดัง อย่างสุนารีราชสีมาที่ล่าสุด ควงวาวเตอร์สามีมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยกรณีสาวแชทหาสามีว่าเปิดตัวใหม่ๆนั้น จะมี Facebook มีไลน์เด้งเข้ามาหาเยอะมาก ขอเป็นเพื่อนซึ่งเขาแคร์ความรู้สึกคน จะแอดรับคนทักมาเขาก็จะคุย จะมีผู้หญิงเข้ามาเป็นเพื่อนจากนั้นก็จีบ แต่เขาก็ออกมาให้เราดูไม่ได้ปิดบัง แต่เยอะจนเขาอึดอัดจะบล็อกก็แคร์ว่าเขาจะรู้สึกยังไง เมื่อถามว่ามีพวกที่รุกหนัก มีแชทที่อ่านแล้วรับไม่ได้ไหม สุนารีเผยว่าไม่ใช่ว่ารับไม่ได้ แต่ทำให้เรารักสามีมากขึ้น เพราะเขาจะถามว่าได้เบอร์ได้ไลน์มาได้ยังไง ผู้หญิงก็ไม่บอกรุกจีบมากๆ วอลเตอร์ก็จะบอกเลยว่าให้หยุด เพราะเขาให้เกียรติเมียเขา ผู้หญิงก็บอกว่าหยุดก็ได้ แต่ถ้าอยากติดต่อก็ติดต่อมาได้ เผื่ออยากไปทำอะไรสนุกๆด้วยกัน เรื่องพวกนี้เราไม่เคยไปยุ่งเลย ไม่เคยเปลืองตัวกับเรื่องพวกนี้ แต่สิ่งที่เขาทำทำให้เรารักเขามากขึ้น มีผู้หญิงมายั่วสามีต่อหน้าสุนารีเผย เวลาไปเที่ยวเต้นกันมีคนเข้ามาให้เกียรติ มาดื่มด้วยเฮฮาปาร์ตี้ แต่ก็มีบางคนพุ่งมา หลังถูสามีเราเลย เซ็กซี่ใส่ยั่วสุดๆ ทางนี้ก็ยกมืออย่างกับผู้ต้องหาเราก็ไม่ได้ว่าก็ต้องมีมารยาท เขาไม่เคยรุมร่ามเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ผู้หญิงที่พุ่งเข้ามาแบบนี้ไม่ใช่ครั้งเดียว มีหลายครั้งหลายคนที่เป็นแบบนี้ 7 ปีที่ผ่านมาความรู้สึกกับวอลเตอร์ไม่เคยทำให้เราไม่ไว้ใจ ไม่รู้สึกว่าจะต้องไปหึงหวงเขา ขณะที่วอลเตอร์เผยถึงกรณีมีผู้หญิงเข้ามาจีบมากมาย ว่าไม่มีอะไรเลยเพราะรักภรรยาคนเดียว นั่นเองล่ะค่ะ